สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ รายงานจากคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เป็นวันโปรโมชั่นนะคะสำหรับการวางดาวเพียง 30,000 บาทนะคะ ผ่อนกับเราได้ถึง 5 ปีค่ะ มีค่าใช้จ่าย 8% ต่อปีนะคะ แปลงเรามีทั้งหมด 9 แปลงค่ะ ตอนนี้เราว่างเพียงแปลงเบอร์ 2 และแปลงเบอร์ 7 ค่ะ นี่คือแปลงเบอร์ 2 นะคะ และนี่คือบรรยากาศของแปลงเบอร์ 2 ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็น คลองค่ะ เป็นลำรางของการส่งน้ำนะคะในการทำเกษตรนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ชอบบรรยากาศโคกหนองนาน้อยๆนี่นะคะ บรรยากาศด้านหลังนะคะ จะเป็นการทำนาข้าวอยู่ค่ะ สำหรับที่จะมาทำบ้านพักยามเกษียณ หรือว่าเอามาไว้พักผ่อนเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ ตรงนี้น่าจะตอบโจทย์อย่างดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าคลอง 14 นี่นะคะจะใกล้กับ ถนนองครักษ์นครนายกเพียง 7 กิโลค่ะ และห่างจากลำลูกกานะคะ อยู่ที่กิโลเมตรที่ 6 ค่ะ และ สิ่งสำคัญคือถนนมอเตอร์เวย์ระยะที่ 3 นะคะ อยู่ที่คลอง 11 เองค่ะ สนใจรีบทักมาด่วนนะคะ แปลงนี้นะคะ ว่างแปลง 2 กับแปลง 7 ราคานะคะ ราคาเพียง 600,000 บาทเองค่ะ วางดาวที่ 30,000 บาท และผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 ก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้ค่ะ สนใจทักติ๋มมานะคะ 0841320179 สวัสดีค่ะ
แต่แปลง